ของโรงเรียนบ้านเสียวทุกท่าน นะครับสวัสดีผู้ปกครอง นักเรียนทุกๆคนวันนี้นะครับลูกๆนักเรียน ที่มาร่วมแสดงความยินดี ร่วมต้อนรับนะครับคุณครูคนใหม่ ในวันนี้นะครับกับผมในตัวแทน ของคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเสียว วันนี้รู้สึกดีใจเบื้องต้นนะครับได้นามสกุลใหม่ <laughs> ขอบคุณนะครับคุณครูนิ่มนะที่ให้นามสกุล ชนะงาน <laughs> ก็ วันนี้นะครับก็ขอต้อนรับคุณครูคนใหม่ทั้งสองท่านนะครับท่านรองผอ.แล้วก็คุณครูคนใหม่ที่มา สังกัดของโรงเรียนบ้านเสียวของเรานะครับก็คงจะได้ ร่วมงานกันกับคณะกรรมการสถานศึกษา และก็พี่น้องชุมชนในหมู่บ้านของเราไปอีกยาวนานนะครับ แล้วก็ ยินดีกับคุณครูณภาพรบุญปัญญานะครับที่ได้ไปรับตำแหน่งใหม่ใหญ่กว่าเดิมก็ขอให้ใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> สำหรับคุณครูณภาพรนะครับก็รู้สึกคุ้นเคยผูกพันกันมายาวนานนะครับตั้งแต่ ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเรียนกศนนะครับก็เจอท่านแล้วนะครับจนตอนนี้ท่านได้มา รับตำแหน่งใหญ่โตนะครับเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วนะครับก็รู้สึก เสียดายนะครับถ้าโรงเรียนบ้านเสียวเรามีผอ.ได้สองคนก็จะไม่ให้ไปหรอกครับ ก็อยากจะให้อยู่โรงเรียนบ้านเสียวเหมือนเดิมเพราะว่าท่านเป็นคนดีมีคุณภาพที่สร้างคนสร้างบุคลากรมามากมายไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ผม เป็นสมาชิกอบตนะครับจนตอนนี้ก็ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ท่านก็ยัง อยู่กับพวกเรา ชาวตำบลเสียวอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขอให้ท่านได้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนว่าได้กำไรเนี่ยก็ดีใจอยู่นะครับไปหนึ่งมาสองแต่ก็ยังใจหายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เราเคยผูกพันคุ้นเคยกันมายาวนานนะครับ แล้วก็โรงเรียนบ้านเสียวของเราตอนนี้นะครับคุณครูผู้ชายก็เกือบจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีแต่ครูผู้หญิง อีกสักหน่อยก็จะ ได้ เดือดร้อนผู้ใหญ่บ้านมาเข้าเวรประจำวันนะครับ เพราะว่ามีแต่ครูผู้หญิงเดี๋ยว อันตราย <laughs> ก็ยังไงก็ต้อนรับคุณครูทั้งสองท่านแล้วก็ยินดีกับคุณครูณภาพรบุญปัญญาขอบคุณผู้ปกครองที่มาให้กำลังใจวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ไพฑูรย์ชูเลิศนะคะก็ มาอยู่หนึ่งปีกว่าแล้วนะคะก็ยังจำชื่อผู้นำชุมชนยังไม่ได้ทั่วครบทุกท่านนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ครั้งหน้านะคะก็จะทำให้ดีกว่าเดิมนะคะแล้วก็เราก็จะร่วมงานกันบ่อยขึ้นนะคะก็จะทำให้จำชื่อได้ง่ายขึ้นค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวแทนนะคะคุณ ครูนะคะที่เป็นคุณครูเก่าเคยสอนที่โรงเรียนบ้านเสียวนะคะ ได้กล่าวแสดงความยินดีกับคณะครูทั้งสามท่านค่ะเรียนเชิญคุณครูปิรันธนาโตสิงห์ค่ะเรียนเชิญค่ะ